ครับสวัสดีครับกับร้าน ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับ เช้าวันนี้นะครับ เราก็งานเบาๆกันก่อนครับมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์กับ Honda Civic นะครับ ตัวนี้ก็ปีประมาณ 2001 นะครับHonda Civic ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถ่ายกันนะครับ ครับผม ตอนนี้นายช่างใหญ่ของเรากำลังเปิดถ่ายนะครับ นี่ครับ ช่องถ่ายน้ำมันก็จะเอายากนิดนึงนะครับนี่แหกครับ ได้เลือด มันต้องสละเลือดครับตอนเช้าๆนะครับเดี๋ยวให้ดู มันอยู่ตรงไหนแป๊บนึง นี่ครับมันจะอยู่แอบคานอยู่ครับตรงนี้ช่องถ่ายนะครับนี่รูนี้นะครับ ขันออกมา นี่ครับมันก็จะเปิดยากนิดนึงนะครับใช้หัวสี่เหลี่ยมสามหุนนะครับถึงจะเข้าได้หัวขันมันนะครับ นี่ นายช่างใหญ่เรากำลังทำงานนะครับสละเลือดตอนเช้าๆ ครับส่วนเวลาเติมเราก็เติมตรงก้านวัดได้เลยครับรุ่นนี้
การวัดอยู่หลังกล่อง มันก็จะเติมยากเลย
ครับ น้ำมันที่เราใช้นะครับเราก็ใช้ ATF นะครับ ATF ของ Alpha นะครับ นี่ สีน้ำมันออกมาก็ ยังโอเคอยู่ครับคันนี้ถือว่าไม่มีปัญหานะเกียร์ก็วิ่งดีอยู่ ลูกค้าก็ต้องการดูแลรักษาบำรุงเกียร์นะครับ ก็เลยขอเราช่วยเปลี่ยนถ่ายให้นะครับเราก็จัดให้เลยครับ บริการให้เต็มที่ครับ ลูกค้าท่านไหนต้องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ มาที่เราได้เลยครับร้าน ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับเราพร้อมบริการตรวจเช็คทุกอย่างให้นะครับ ระบบไฟนะครับที่มีปัญหา เกียร์กระตุกนะครับ เกียร์วืดนะครับ หรือเข้าเกียร์แล้วไม่ยอมวิ่งนะครับก็เรียกว่าเกียร์วืดครับ มาได้เลยนะครับที่เรา ยินดีแก้ไขปัญหาให้นะครับครบ จบในที่เดียวนะครับ ถ่ายน้ำมันออกมาเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวเติมได้นะครับ เติมเสร็จก็เดี๋ยวออกไปลองวิ่งกันว่า เกียร์ทำงานได้ปกติเหมือนเดิมไหม ถ้าทุกอย่างปกติก็จบนะครับ โอเคครับผม โอเค อ้าวเรามาดูช่องเติมกันนะครับ ช่องเติมน้ำมันเกียร์ นี่เดี๋ยวส่องให้ดูก่อนครับ นี่เห็นรูมันไหมครับ ปกติการวัดมันจะอยู่ตรงเอ้าหล่น ปกติการวัดจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เสียบให้ดูก่อน นี่ครับ ตำแหน่งการวัดนะครับ นี่เข้ามาจากด้านหน้ารถนะครับ ฝั่งด้านขวานะครับ แล้วก็ส่องลงไปฝั่งกรองอากาศนะครับ จะเห็นก้านวัดอยู่ ดึงก้านวัดออกมาเลยครับ มันก็จะมีรูอยู่ตรงนี้ ครับผม มีรูอยู่ ก็ใช้สายยางต่อหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวกลวย ยาวๆ เราก็ต่อสายยางมาแบบนี้ แล้วก็เติมได้เลยครับ มาเติม
ผมจับคนหนึ่ง
ครับ
เออให้ตรง อยู่ไหม
นะครับเติมไปเลย เดี๋ยวส่องดูที่6ป่าวะ
ไม่น่าห้องแล้ว ลงรูอยู่
ได้อยู่นะ
ครับผม
โอเคเอาเติม ใส่ไปเลย
ใช่หมดแล้วนะ4 ลิตร5 ลิตร
4 ลิตร เอาพอก่อน เดี๋ยวเราจะเช็คน้ำมันกันก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องวัดเช็คก่อนนะครับว่าได้ระดับไหม เอาพอก่อนแล้วก็สตาร์ทเครื่องวัดระดับก่อน
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเติมเกินต้องถ่ายออกอีกถ้าเกิน ครับผมเราก็เติมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปลองวิ่งกันก็เติมไปประมาณ3 ลิตรครึ่งถึง4 ลิตรนะครับ เพราะว่านี่เราไม่ได้ถอดมาเปลี่ยนกรองนะครับเปิดถ่ายอย่างเดียวก็อยู่ประมาณนี้ครับ3 ลิตรครึ่งถึง4 ลิตรใช้ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปลองวิ่งกันนะครับว่าปกติหรือเปล่า ครับผมก็ตอนนี้เราก็เอา Honda Civic นะครับออกมาลองวิ่งกันหลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ครับผมมาดูการเปลี่ยนเกียร์การวิ่งต่างๆว่าปกติไหม เกียร์เข้า นิ่มนะครับ โอเคครับทุกอย่างปกติครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ